ถ้าให้นึกถึงข้าวโพดหวานต้องไร่สุวรรณ ข้าวโพดหวานไร่สุวรรณเป็นข้าวโพดหวานพันธุ์อินทรีย์2หวานหอมฝักใหญ่และมีคุณภาพ ข้าวโพดสามารถทำทานได้หลากหลายอย่าง โดยมีวิธีการทำให้สุกได้ 5 วิธี ไม่ว่าจะเป็นการทำให้สุกด้วยการต้ม การต้มเราจะต้มในน้ำเดือด ใช้เวลาประมาณ 10 นาที พอข้าวโพดมีสีเหลืองสด นุ่ม ให้ทำการปิดเตา ไม่ควรต้มนานจนเกินไป เพราะจะทำให้เม็ดข้าวโพดเหี่ยว วิธีถัดไปเป็นการทำให้สุกด้วยการนึ่ง เติมน้ำในหม้อพอประมาณ จากนั้นรอจนน้ำเดือด วางข้าวโพดในหม้อนึ่ง ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที การนึ่งจะช่วยรักษาความหวานและรสชาติของข้าวโพดได้ดี ถัดไปเป็นการทำให้สุกด้วยไมโครเวฟ นำข้าวโพดที่เหลือเปลือกเพียงเล็กน้อย วางใส่ภาชนะที่สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ ใช้ไฟประมาณ 500 องศา เป็นเวลา 10 นาที การทำให้สุกด้วยไมโครเวฟเป็นวิธีที่สะดวกและไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะ ต่อไปการทำให้สุกด้วยการปิ้ง การปิ้งเราจะปิ้งทั้งเปลือก ใช้เวลาประมาณ 15 นาที การปิ้งจะทำให้มีความหอมของเปลือกข้าวโพดอยู่ วิธีสุดท้ายคือ การทำให้สุกด้วยหม้ออบลมร้อน วอร์มหม้ออบประมาณ 5 นาที ก่อนที่จะนำข้าวโพดไปวางในตะแกรง จากนั้นใช้เวลาอบประมาณ 15 นาที ความร้อนที่ 200 องศา รอจนข้าวโพดเหลืองสดนุ่ม ก็สามารถนำมารับประทานได้เลย และแต่ละวิธีที่ทำให้สุกจะให้อรรถรสในการทานที่แตกต่างกันไป แต่ยังให้ความหอมหวานอร่อยเหมือนเดิม ถ้าติดใจความหวานความอร่อย ก็อย่าลืมแวะมาซื้อข้าวโพดหวานที่ไร่สุวรรณกันนะ